เป็นสายของ พี่วุฒิคืนนี้ จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในสระน้ำแห่งหนึ่ง ของจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับพี่วุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับป่าออสครับผม
คืนนี้เป็นเรื่องที่สระหลวงหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่นะใช่นะโอเคเราได้ฟังหลายประสบการณ์ ที่เกิดขึ้นในสระน้ำแห่งนี้คืนนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องถูกไหมฮะ
ครับ ครับผม
อยากฟังแล้วพี่วุฒิเกิดอะไรขึ้นที่สระหลวง
ครับผมเมื่อราวๆ50กว่าปีก่อนนะ55ปีก่อนก็คือบุรีรัมย์บ้านผมขึ้นชื่อว่าพอถึงหน้าแล้งมันก็จะแล้งแบบแล้งสุดๆจริงๆครับผม
ฮะ
น้ำท่าที่จะใช้อุปโภคบริโภคมันก็แทบไม่มีครับ น้ำตามห้วยนี่ก็แห้งน้ำในบึงที่พอมีก็คือมันขุ่นข้นใช้ได้แค่พอให้ วัวควายได้ลงไป แช่น้ำครับผม
ฮะ
จนทำให้คนในหมู่บ้านเริ่ม พากันปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไงทำเพื่อจะให้มีน้ำใช้ยามหน้าแล้งครับผม
ฮะ
ก็เลยได้มีความคิดกันที่ว่าจะขุด สระขึ้นมา ไว้เป็นสำหรับกักเก็บน้ำเพื่อจะใช้ยามหน้าแล้งครับผม
ฮะฮะ
และก็ให้สระนี้เป็นสระ สาธารณประโยชน์คือเป็นสมบัติของหมู่บ้าน
ฮะ
ไม่ใช่สมบัติของผู้ใดคนใดคนหนึ่งครับผม
ฮะ
ก็ทำให้เกิด มีการขุดสระขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าสระหลวงครับผม
ฮะ
ก็หลังจากที่ขุดสระแรกขึ้นมาก็มีเหตุการณ์มากมายอันนี้ผมก็จะไม่ขอทวนแล้วกันก็คือว่าขอให้ผ่านไปเลย
ครับ
ครับผมหลังจากขุดสระแรกมาแล้วทีนี้ คนในหมู่บ้านก็ได้ใช้สอยได้ใช้ประโยชน์กัน แต่ทีนี้มันคือป่าออสครับ
ฮะ
ด้วยความที่ว่าสระหนึ่งมันก็ยังไม่พอเพียงกับการความต้องการของคนในหมู่บ้านเพราะว่าคนที่อยู่คุ้มบ้านไกลๆครับผม เขาบอกว่าเขาลำบากในการที่จะมา
เออ
ตักน้ำไปใช้ครับผม
อาๆ
ทำให้ก็มีการคุยกันถกเถียงกัน ทำให้ต้องมาปรึกษาหารือกันอีก คือตอนนั้นสมัยนั้นผู้ใหญ่แสงแกก็เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านผมครับ
ครับ
ก็เลย ปรึกษากับชาวบ้านว่าจะเอาไงทำให้มีการรวมประชามติกันคือว่าอยากให้มีการขุดสระหลวงเพิ่มมาอีกสระหนึ่งครับผม
ฮะๆ
ก็เลย พอดีก็มี ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งท่านก็มอบที่ให้แปลงหนึ่ง ทำให้ได้ขุดกันขึ้นมาก็สมัยนั้นการขุดสระก็จะไม่ได้ใช้รถแมคโครนะครับป๋า
ฮะ
ก็จะคือใช้คนในหมู่บ้านลงแรงกันขุดนั่นแหละ
ฮะ
ก็ได้ขุดกันไปแต่ ต้องบอกป๋า ที่ที่เขาให้มามันเหมือนจะเป็นบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ไม่รู้ครับผม
ทำไมอะ
คือสระที่ขุดใหม่นี่มันจะอยู่ทิศตรงข้ามกับสระหลวงสระแรกเลยครับผม
ฮะๆ
เหมือนเป็น เส้นขนานกันนะครับผม
ฮะ
และเหมือนว่าการขุดการอะไร เหมือนหน้าสระทางเข้าสระอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบ หันหน้าเข้าหากันเลย
ครับ
ครับพอหลังจากขุดได้ ผ่านไปวันหนึ่งตกกลางคืนครับผม ผู้ใหญ่แสงแกก็ฝันเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุด ห่มสบายเฉียงแบบ โบราณนะครับผมหน้าตาสะสวย
อา ครับครับ
เข้ามาบอกผู้ใหญ่แสงว่าให้ขุดลงไปอีก ขุดลึกลงไปอีกหน่อยจะเจอตอไม้
อา
และขอให้เอาตอไม้ตอนี้ขึ้นมาให้เขาด้วย
โอ๊ยขนลุก ครับๆๆๆ
แล้วก็ขอให้ตั้งคือให้เอาตอไม้นี้ขึ้นมา คือถ้าจะให้ดีก็ตั้งศาลให้เขาด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ครับๆๆ
พอเช้ามาผู้ใหญ่แสงก็เอา เรื่องที่แกฝันมาเล่าให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านก็เลยรีบ พากันช่วยขุดลงไปครับผม พอขุดลงไปมันเจอเป็นตอไม้จริงๆครับป๋า
เออเออๆ
สิ่งที่ชาวบ้านเจอมันเป็นตอของต้นตะเคียนครับผม
โอ้ครับๆๆ
ครับทีนี้พอขุดมาก็เอาตอต้นตะเคียนไว้ตรง ขอบสระข้างด้านในครับแล้วชาวบ้านก็ ด้วยสมัยเมื่อ 50-60 ปีก่อนเรื่องอย่างนี้ชาวบ้านเขาจะเชื่อกันมากอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ๆๆๆ
เราก็เลยทำพิธีการตั้งศาลไว้ให้ครับผม
ครับ
แล้วก็ศาลนี้ก็เป็นที่เคารพบูชาของคนในหมู่บ้าน
ครับ
คือว่าแกจะให้โชคให้ลาภเกี่ยวกับเรื่องหวยเรื่องเบอร์หลายครั้งอยู่ครับผม
ครับๆ
หลังจากขุดสระผ่านไปตั้งศาลอะไรก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ชาวบ้านก็ใช้สอยประโยชน์ของน้ำในสระกัน
ครับ
จนผ่านมาตอนนั้นลุงผมอายุได้ประมาณสักประมาณ17 ปีได้มั้งครับผม
ครับ
17-18 ปีแหละ และคือตอนนั้นอ่ะ หมู่บ้านถัดไป2 หมู่บ้านเขามีงานวัดครับป๋า
ครับ
คือเมื่อสมัย50 กว่าปีก่อนนะครับผม งานวัดนี่เป็นอะไรที่ว่าคือว่าถ้าเกิดที่ไหนมีนี่จะเป็นอะไรที่ว่าคึกคืนคือคนในหมู่บ้านจะตื่นเต้นกันมากครับผม
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนในการ ลื่นเริงก็จะมีแค่พวกงานวัดใช่ไหมครับ
ใช่ๆ
ครับแล้วสมัยก่อนการไปเที่ยวงานวัดคือจะไม่มีรถลาไปนะครับป๋าจะใส่เดินกันไป
เดินกันไปปั่นจักรยานบ้าง
แต่สมัยนั้นจะเป็นเดินก็จะใส่ว่า ในหมู่บ้านเราเนี่ย ใครจะไปมั่งก็จะมารวมตัวกันณจุดจุดหนึ่งครับผม
อาครับๆ
รวมตัวกันครบคนไปแล้วก็จะเดินกันไปพวก คนโตก็จะคอยดูแลเด็กดูแลพวกผู้หญิงอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ได้เดินกันไปเป็นกลุ่มพอไปถึงก็ถึงงานก็แยกย้ายกันดูมหรสพแต่จะตกลงกันว่านะถึงเวลานี้นี่นะให้มารอกันมารวมตัวกันตรงนี้เพื่อจะได้กลับ
อา ครับ
เดินกลับกันอะไรเงี้ยครับผม ในระหว่างเดินทางคือว่าเดินไปงาน วัดที่เนี่ยครับผมมันต้องเดินผ่านศาลหลวงศาลเนี่ยครับผม
ครับ
ในระหว่างที่ก็เดินไปก็คุยกันสนุกเฮฮาไป ก็เดินผ่านสระอยู่ๆลุงผมก็นึกคะนองอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ครับป๋า
ครับ
แกก็ตะโกนไปทางศาลของ เจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยนะครับ
ครับๆ
แล้วแกก็พูดขึ้นมาว่าไปแม่ตะเคียนไปเที่ยวงานวัดด้วยกัน
โอ้ครับๆ
คือตอนนั้นพวกเพื่อนๆแกก็ห้ามเฮ้ยอะไรมึงคึกคะนองอะไรเนี่ยพูดอะไรเงี้ย
เออ
แต่ลุงผมแกก็ไม่ได้สนใจอะไรแกก็ พากันเดินไป พอไปถึงงานก็พากันแยกย้ายกันเที่ยวงานนะครับผม
ฮะ
แล้วลุงผมกับเพื่อนอีก 4-5 คนก็พากันหลังจากเดิน รอบงานเสร็จแกก็พากันชวนกันไปดูลิเก
เออ
พอระหว่างที่นั่งดูลิเกอะครับผมรู้สึกแกลุงผมแกรู้สึกว่าแกได้กลิ่นหอมเหมือนพวกกลิ่นหอมน้ำอบน้ำปรุงเนี่ยครับผมมันหอมมาก
เออเออ เออ
เหมือนมาจากกลิ่นกายสาวแล้วพอแกรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมาจากข้างๆตัวแก
เออ
พอแกหันไปมอง ป๋าแกถึงก็ต้องตะลึงเลยครับผม
ทำไมอ่ะ
แกเห็นเป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสะสวยมากแบบ
ฮะฮะ
ผิวขาวคือว่ามัน เหมือนไม่ใช่คนบ้านนอกครับผม
ฮะ
คือแกมองด้วยความตะลึงนะครับผม
ฮะ
แล้วเหมือนพี่คนนั้นแกก็หันมายิ้มให้แกครับผม
เออโอ้ยอืมอืม
และแกมองพี่คนนั้นอยู่นานเท่าไหร่ไม่รู้ครับป๋า
ฮะ
จนแกลืมไปว่าแกนั่งดูลิเกอยู่ แล้วอยู่ๆป๋าความรู้สึกคือนี่เป็นความรู้สึกที่ลุงผมบอกครับผม
ครับ
ลุงแกบอกว่าอยู่ๆแกก็รู้สึกง่วงขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผลนะครับผม
ฮะ
ง่วงไม่มีเหตุผลง่วงไม่มีสาเหตุ แล้วอยู่ๆแกก็ไม่รู้ว่าแกหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ้ายเออ
หลับไปตรงที่นั่งดูลิเกครับผม
ฮะ
พอแกตื่นมาแกก็ ตื่นมามันก็ดึกมากแล้วครับผมแกก็ตกใจแล้วคนมันก็ในงานมันก็เริ่มน้อยลงแล้ว
ฮะ
แกก็ดูบริเวณตรงที่แกนั่งดูลิเกแกก็ไม่เห็นเพื่อนๆแกแล้ว
เออ
แกก็เลยเดินตระเวนรอบงานหาเพื่อนๆหาคนในหมู่บ้านนะครับผม
ฮะ
มันก็ไม่แกไม่เจอใครเลยครับ แกก็เลยบ่นแบบสะบัดว่าอะไรว่าจะกลับบ้านจะกลับอะไรก็ไม่เรียกอะไรแกเนี่ยครับ
เออ
แกก็เลย แต่ด้วยความคือตอนนั้นลุงผมแกก็วัยรุ่นนะแกก็ไม่กลัวคือลุงแกไม่กลัวเรื่องผีเรื่องอะไรแล้วครับ
ฮะ
แกก็เลยตัดสินใจจะเดินกลับบ้านคนเดียวครับ แต่ด้วยความว่าวันนั้นมันเป็นคืนเดือนเพ็ญเลยครับคือสมัยมา50 ปีก่อนนะครับป๋า
ฮะ
คืนพระจันทร์เต็มดวงมันจะสว่างมากๆนะครับผม
อืม
ครับแกก็เลยตัดสินใจว่าแกจะเดินกลับก่อนที่แกจะพอแกเดินออกจากประตูวัดมาได้ สักแป๊บแกก็ได้ยินเสียงว่า มีเสียงผู้หญิงถาม ร้องถามแกว่าจะกลับบ้านเหรอ
อา
แกก็หันมองพอแกหันมองแกก็เห็นเป็นพี่ผู้หญิงที่ว่านั่งข้างๆแกตอนดู
เออตอนดูลิเกฮะ
ลิเก พี่ผู้หญิงคนนั้นก็เดินมาแล้วก็พูดว่า พี่ขอกลับด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยครับผม
เออๆ
แล้วด้วยความที่ว่าตอนนั้นลุงผมแกก็เป็นวัยรุ่นนะครับมันก็มีผู้หญิงสาวสวยมาขอเดินกลับด้วยมันก็
เออ เออดี
มันก็ดีนะครับ
ฮะๆๆ
ก็เลยตกลงก็เดิน ระหว่างเดินกลับไปแกก็ได้คุยกันแกก็เลยรู้ว่าพี่ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าพี่เกษรครับ
อ๋อ
ก็เดินคุยกันไปตลอดทาง ด้วยความที่ว่ามันเป็นฟ้ามันสว่างมันก็ไม่ได้กลัวอะไร
ครับ
แต่แกรู้สึกว่าระหว่างทางที่แกเดินตลอดทางกับพี่เกสรนะครับ
ฮะ
แกจะได้ยินเสียงหมาหอนตามหลังตลอดทางเลยครับผม
ว้ายเออ
คือหมาหอนตลอดทางแกก็บ่นลุงด้วยความที่ลุงผมแกก็ไม่กลัวเนาะแกก็บ่นสะบัดเอ๊ะมันจะหอนอะไรนักหนาอะไรเงี้ยครับแกก็พูดแกไป
ครับ เออ ครับ
เหมือนพี่เกสรแกได้ยินแกก็เหมือนหัวเราะคิกคักแล้วแกก็พูดว่าสงสัยมันจะเห็นผีมั้งอะไรเงี้ย
ว้ายเออเออเออ
ลุงผมก็บอกว่าไหนผีมีก็โผล่มาให้เห็นอะไรเนี่ยแกก็ไม่ได้กลัวหรอกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่แกก็ไม่สนใจแกก็เดินไปด้วยกันสองคน ระหว่างที่แกเดินอ่ะคือสายตาของลุงผมครับป๋า
ฮะ
มีความเป็นผู้ชายเนาะ
เออ
แกก็มองหน้าพี่เกสรตลอดแกยอมรับว่าพี่เกสรเป็นผู้หญิงที่สวยมากครับผม
โอ้ครับ
คือแกเห็นหน้าแกประทับตาแบบคือแกประทับใจมากแกมองไปตลอดทางเลย
ฮะ
จนแกเดินมา ไม่รู้เดินมา นานเท่าไหร่ไม่รู้ก็มา อยู่แกก็เลยถามครับพี่เกสรบ้านพี่เกสรอยู่ตรงไหน
ฮะ
พี่เกสรก็เลยบอกว่าจะถึงแล้วเนี่ย แต่สักพักพอเดินไปถึง ลุงผมก็แปลกใจครับเพราะเห็นบ้านของพี่เกสรน่ะมันเป็นเหมือนบ้านหลังเล็กๆครับบ้านไม้หลังเล็ก
ฮะ
แต่ไม่เชิงว่าเป็นกระท่อมนะเพราะไม้เหมือนมันทำไม้จากไม้กระดานจากอะไรแต่ดูสวยอยู่
ฮะ
ครับทีนี้พี่เกสรก็บอกว่า ชวนให้ลุงผมเข้าไปในบ้านไหมอะไรเงี้ยไปหาน้ำหาท่าดื่มก่อน
เออ
แต่เมื่อสมัย50 ปีก่อนผู้ชายเขาก็ไม่ได้ว่าจะ ถือโอกาสอะไรนะป่า
ครับครับ
ลุงผมก็เลยถามว่าแล้วพี่เกสรอยู่กับใคร
อา
พี่เกสรก็ตอบว่าตัวของพี่เกสรนั้นอยู่คนเดียวเพราะแม่ของแกก็ตายไปเสียไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออครับครับ
ด้วยลุงผมแกก็ ว่าพี่เกสรเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวถ้าเข้าไป บ้านพี่เกสรค่ำๆมืดๆนี้กลัวมันจะดูไม่ดีใช่ไหมครับ
อา
แกก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่เกสรเข้าบ้านไปเถอะอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผม
อะฮะ
แล้วแกจะกลับบ้านเนี่ยพี่เกสรก็เลยถามว่าจะให้พี่เกสรเดินไปส่งบ้านไหมแกบอกว่าไม่ต้องครับผม
ฮะ อา
หลังจากพอมองพี่เกสรเดินเข้าบ้านไปตัวลุงแกก็เดินกลับบ้านพอเข้าไปบ้านแกก็หลับ
ฮะ
พอแกตื่นมาครับมันก็เกิดคือว่าเรื่องราวทั้งหมดที่แกเจอพี่เกสรนะครับป๋า
ฮะ
ลุงผมแกบอกว่าแกลืมไปเลยครับผม
ลืมไปหมดเลย
คือแกลืมไปหมดเลย
เออๆ
มาเช้ามา พอเพื่อนของลุงแกเห็นแกก็ถามเฮ้ย
เออ
เมื่อคืนยังไงทำไมหนีกลับก่อนอะไรเงี้ยครับ
อา
ลุงผมแกก็งงแกบอกแกหนีกลับก่อนที่ไหนแกเพิ่งกลับมามืดแล้วแกถามแล้วแกก็โกรธแกก็ด่าว่าเพื่อนแกทำไม จะกลับบ้านก็ไม่เรียกแม่อะไรแกเลยอะไรเงี้ยครับ
ฮะอา
เพื่อนเพื่อนแก4-5 คนแกบอกว่าตอนที่กลับอ่ะ แกมองไม่เห็นตัวลุงครับผมแกไม่เจอลุงเลย
เออ
แกไม่รู้ว่าลุงหายไปไหนตั้งแต่ตอนไหนแกเดินตามหาลุงทั่วงานแล้วก็ไม่เจอ
ครับ
แกก็คิดว่าลุงคงจะหนีกลับมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับผม
ฮะ เหมือนถูกบังตาเอาไว้
ใช่ครับผม
ฮะ
ก็เลยลุงก็แกก็ไม่ได้นึกเอะใจอะไรแกก็เลยเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไป
ครับ
ผ่านมาแล้วเราได้ประมาณสัก3 ปีครับตอนนั้น3 ปีกว่าลุงผมก็อายุ20 กว่าแล้ว
ฮะ
ทีนี้ก็แต่ลุงผมแกบอกว่า หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับผมทุกเกือบแทบจะ ทุกคืนเลยแกจะฝันเห็นพี่ผู้หญิงคนเนี้ย
พี่เกษรนะ
ทุกคืนครับ ใช่แต่แกนึกไม่ออกว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เออเออเออ
แกจะฝันตลอดแต่คือแกยอมรับว่า แกหลงรักผู้หญิงในฝันคนนี้มาก
เออ
ครับ ทีนี้พอมันถึงผ่านไปได้3 ปีกว่าก็ ที่วัดที่เดิมนะครับผม
ครับ
มันก็มีงานมาจัดอีกครั้งคราวนี้แต่ตอนนี้แกก็โตเป็นหนุ่มแล้วเนาะ
ฮะ
20 กว่านี่ก็คือ ครับก็เลยไปเที่ยวงานกันเหมือนปกตินะครับผม
ฮะ
ก็พอไปเที่ยวงาน ก็เดินในงาน พอเดินเดินได้สักพักลุงผมแกก็เหมือนสะดุดตาครับเหมือนแกเจอคนคุ้นหน้าคุ้นตาครับผม
เออ
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่หน้าแกคือเห็นข้างหลังแกคุ้นมากครับ
เออ
แกก็จ้องมองแล้วแกพยายามเดินไปไกลพอผู้หญิงคนนี้หันหน้ามาครับผม
อืม
พอแกลุงแกเห็นหน้าแค่นั้นนะป๋า เหมือนความทรงจำทุกอย่างเมื่อ3 ปีก่อนมันไหลเข้ามาในความทรงจำของแกครับผมแกจำได้เลยว่าพี่ผู้หญิงคนนี้คือพี่เกสรครับผม
ครับ ฮะฮะ ฮะฮะ
พอแกเห็นพี่เกสรแกก็ดีใจแกก็ร้องทักและเหมือนพี่เกสรจะดีใจเหมือนกันที่เห็นหน้าลุงครับผม
เออเออเออ
ก็เลยคุยกันนะถามทางรู้สึกดิบกันไปทั่วครับผม
ฮะ
แต่ทีนี้ทั้งคู่ก็เลยได้ เดินเที่ยวงานวัด ด้วยกันครับผมโดยที่ว่าลุงผมก็ไม่ได้สนใจเพื่อนไม่ได้สนใจคนในหมู่บ้านเลย
ฮะ ครับครับ
ก็ เที่ยวงานเพลินนั่งดูนู่นดูนี่พี่เกสรไปจนดึกจนดื่นครับผม
ฮะ
ก็ปรากฏว่าหลังจากงานใกล้จะเลิกแล้วคนก็เริ่มซาแล้ว คนในหมู่บ้านผมเขาก็เดินเขาก็กลับกันก่อนหมดแล้วครับไม่มีใครมาตามมาเรียกอะไรลุงผมเลย
ครับครับ
คือตอนนั้นลุงผมก็ไม่ได้สนใจแล้วเขาก็ ชวนพี่เกสรกลับ มันก็ระหว่างทางก็คือ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับป๋าวันนั้นก็เป็นคืนเดือนเพ็ญอีกเหมือนกัน
ฮะ ฮะ
แล้วคนทั้งสองคนก็เดินกลับ คือแต่ตอนนั้นอ่ะลุงผมแกก็ รู้สึกว่าตัวแกก็โตแล้วเป็นหนุ่มแล้วอะไรเงี้ยครับผม
ฮะฮะ
เหมือนก็พร้อมจะมีเมียมีครอบครัวอะไรเงี้ย
ฮะ
และแกรู้ คือใจแกรู้แล้วว่า คนที่แกรักแกเฝ้ารอคือคนที่แกฝันถึงก็คือพี่เกสรคนนี้แหละ
เออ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 
ระหว่างทางที่เดินกลับแกก็เลยบอก คือแกขอพี่เกสรเลยว่า แกขอเดินจูงมือพี่เกสรกลับได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
เออเออครับครับ
พี่เกสรก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ให้เดินจับมือไป คือสมัยนั้น50 ปีก่อนการถูกเนื้อต้องตัวกันระหว่างชายหญิงมันเป็นเรื่องที่ว่ามันค่อนข้างจะยากครับป่า
อ่า เดินจับมือกันนี่เยอะมากนะเยอะแล้ว
ครับผม
ฮะฮะ
คือตอนนั้นลุงผมก็บอกว่าแกมีความสุขมากแก ได้เดินจับมือพี่เกสร
อืม
ก็เดินกันไปเรื่อยๆจนด้วยความที่ว่า เหมือน โลกทั้งใบมีกันแค่สองคนนะครับผม
ครับ ครับ
ก็เดินมาเรื่อยๆเดินว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่แกก็ไม่สนใจ
อืม
จนเดินมาถึงหน้าบ้านพี่เกสรนะ คราวนี้พี่เกสรแกก็ชวนลุง เข้าไปในบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
ครั้งนี้ลุงแกไม่ปฏิเสธครับ
ฮะ
แกก็ ลุยเข้าไปในบ้านยอมรับว่าบ้านพี่เกสรเป็นบ้านไม้หลังเล็กแต่ก็ดูเหมือนสวยงามมากมัน ทำจากไม้อะไรสักอย่างตอนนั้นลุงผมแกก็ไม่แน่ใจครับ
ครับครับ
พอ เข้าไปในบ้าน อะไรเสร็จลุงผมแกก็สารภาพเลยครับว่า แกหลงรักพี่เกสรหลงรักมาตั้งแต่3 ปีก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับผม
ครับครับ
แกอยากได้พี่เกสรเป็นเมียถ้าพี่เกสรไม่ คือไม่ปฏิเสธไม่อะไรแกจะให้พ่อแม่ มาสู่ขอมาอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
พี่เกสรแกก็พูดว่าตัวของแกตัวคนเดียวพ่อแม่ก็ตายไปแล้วถ้าลุงผมรักแกจริง แกก็ไม่ว่าอะไรแกก็จะถ้าไม่คิดจะทิ้งแกไปไหนแกก็จะยอม เป็นเมียของลุงผมครับผม
ครับครับ
แล้วทั้งคู่ก็ได้เสียกันเป็นผัวเป็นเมียครับผม
ฮะ
อยู่ที่บ้านของพี่เกสรนั่นแหละครับ
ครับ
คือลุงผมแกบอกแกตอนนั้นแกมีความสุขมากแกไม่รู้ว่าแก อยู่กับพี่เกสรคือแกไม่รู้ว่ามันผ่านไปกี่วันกี่คืนแล้วครับผม
ฮะ
คือแกลืมหมดทุกอย่างเลยลืมพ่อลืมแม่ลืมอะไรทุกอย่างเลยคือตอนนั้น ในความคิดจิตใจของแกมีแต่พี่เกสรครับผม
ครับครับ
ทั้งคู่ดื่มด่ำกับความสุขกันไม่รู้จนนานเท่าไหร่ครับ อยู่มาวันหนึ่ง กดระหว่างที่ทั้งคู่กำลังอยู่ด้วยกันสองคนครับก็ได้ยินเสียงมีคนมาเรียกครับผม
ฮะ
เรียกว่าคือลุงผมก็ชื่อชาญนะ
ฮะ
ก็มีเสียงเรียกว่าโยมชาญโยมเกสร
โอ๊ยขนลุก
ออกมาข้างนอกหน่อยอาตมามีเรื่องจะคุยด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ฮะ
พอได้ยินเสียงนั้นลุงของผมแกก็ออกมาเพราะพี่เกสรพอเห็นลุงของผมแกก็ตกใจครับผม
ฮะ
เพราะที่ลุงผมเห็นคือเป็นหลวงปู่ครับผม
ฮะ
มาอยู่ตรงหน้าบ้านของพี่เกสรครับ
ฮะ
ทั้งลุงกับพี่เกสรก็รีบลงไปแล้วก็พากันไป ก้มกราบ
ครับ
หลวงปู่แล้วก็ถามว่าหลวงปู่มาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยครับ หลวงปู่ท่านก็พูดขึ้นมาว่า ป่าได้ยินเสียงอะ
ได้ยินเสียงอะไรฮะ
หมาหอนครับ
ว้าย
พอดีว่าบ้านผมมันอยู่ตรงข้ามกับวัด
วัดที่หลวงปู่ท่านเคยจำพรรษาอยู่เนี่ยนะ
ไม่ใช่ครับนี่ที่กำแพงเพชร
อ๋อโอเคครับ
ครับ
โอ้ยผมกำลังสนุกเลย
ต่อ ครับผม
ฮะ
นี่ก็คือพอ ถามหลวงปู่ก็บอกว่า ท่านมาตาม ตัวลุงชาญนี่แหละกลับครับผม
ฮะ
คือตอนนั้นลุงชาญก็งงทีนี้ลุงชาญก็พูดกับพี่เกษรหลวงปู่ท่านก็พูดกับพี่เกษรว่า อาตมารู้ว่าโยมทั้งสองคนรักกัน
ฮะ
แต่โยมทั้งสองก็ต้องตัดใจนะ เพราะตอนเนี้ยทั้งสองคนน่ะอยู่กันคนละภพคนละชาติแล้ว
อ๋อครับครับ
ต่อให้รักกันแค่ไหนมันก็เป็นไปไม่ได้ ยังไงโยมชาญเขาก็ยังมีครอบครัวยังมีพ่อแม่พี่น้องที่เขาต้องดูแลอะไรเงี้ย
อา
แล้วหลวงปู่ท่านบอกว่าขอให้โยมเกสรตัดใจเถอะอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
พอลุงผมแกได้ยินอย่างนั้นแกก็งงครับผมเอ๊ะทำไมมาหลวงปู่พูดอย่างนี้เหมือนอะไรไง
เออๆ
คือแกฟังแล้วแกก็เห็นคือที่ตอนนั้นอ่ะที่เกสรแกก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นขึ้นมาครับผม
ครับ โอ้น่าสงสารจังเลย
แกก็พยายามกอดปลอบใจครับผม
ฮะ
แต่ทีนี้พี่เกสรแกก็พูดขึ้นมาว่า แค่ได้เจอลุงผมแค่นี้แกก็ดีใจแล้วครับผมแกเฝ้ารอลุงผมมานาน
ฮะ
แกก็ไม่ได้ว่าต้องการจะเอาชีวิตลุงผมไปหรอกแกแค่อยากได้เจอลุงผมแค่นั้นแหละ
อ๋อ ฮะ
แต่ทีนี้หลวงปู่ ลุงก็ยังงงอยู่ครับผมทีนี้หลวงปู่ก็พูดขึ้นมาว่า
ฮะ
พี่เกสรเนี่ยเขาเป็นคนรักในอดีตชาติของลุงผม
อ๋อ
ทั้งคู่เคยได้สาบานรักต่อกันแต่ เหมือนทั้งคู่จะไม่ใช่เนื้อคู่กันครับต่อให้รักกันแค่ไหนมันก็ไม่ได้ครองคู่กันนะครับผม
ทั้งในชาติที่แล้วและชาตินี้มันเลยคลาดกันอย่างเงี้ยเหรอครับๆ
ทำให้ ใช่ครับ ครับผมทำให้ต้องพัดพรากจากกัน และด้วยวิบากกรรมที่พี่เกสรได้ทำได้ก่อมาแต่อดีตชาติครับผม ทำให้แกต้องมาเป็นเหมือนคล้ายๆมาเป็น เจ้าแม่ตะเคียนครับคือต้องมาเป็นสัมภเวสีสิงสถิตอยู่กับต้นไม้ครับโดยยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดเป็นคนครับ
ครับ ครับ
แต่ตัวลุงของผมนั้นเกิดมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
พอลุงแกได้ยินอย่างนั้นแกก็ ร้องไห้ออกมาครับน้ำตาลูกผู้ชายแล้วแกก็
อ๋อ
กอดกับพี่เกสรต่างคนต่างร้องครับผม
อ๋อครับๆ
แล้วพี่เกสรก็พูดว่า ขอให้ลุงผมกลับไปเถอะอะไรเงี้ยครับพอแค่ได้เจอแค่นี้แกก็ดีใจแล้วครับ
ครับ ครับครับ
ลุงผมแกก็ ร้องไห้แล้วก็พูดว่า ถ้าบุญของแกยังมีพอถ้าชาติหน้ามีจริงอะไรเงี้ยครับผม
ฮะ
จะขอสักชาติขอให้แกพี่เกสรได้เกิดมาครองคู่กันเป็นคนรักกัน
โอ
เหมือนค้นปกติทั่วไปครับผม
ครับครับ
คือแกก็กอดกันร่ำไห้ทีนี้ เป็นเหมือน หลวงปู่บอกให้ลุงผมทำใจลุงผมก็เลยพอเกิดทำใจได้แกก็ หลวงปู่บอกว่าให้ลุงผมอะเดินตามหลวงปู่มา
ฮะ
พอลุงแกเดินตามหลวงปู่มาโดยสายตาแกก็หันไปมองพี่เกสรตลอดนะครับผมมองจนพี่เกสรแกลับตา
ครับ ครับ
แล้วแกก็เลยหันมาตามหลวงปู่พอมองแกไม่เห็นเหมือนหลวงปู่เดินออกอุโมงค์สีขาวๆครับผมเหมือนมีแสงสว่างอยู่ปลายทางครับผม
ครับครับ
พอแกจะเดินตามหลวงปู่ไปพอจะถึงทางออกครับผม อยู่ๆลุงผมแกก็วูบไปเลยครับป่า
ฮะฮะ
คือแกวูบไปเลยแก ไม่รู้สึกตัวอะไรเลยครับ
ฮะ
จนแกมารู้สึกตัวอีกทีครับป๋า ตัวของลุงผมเนี่ยมาอยู่ที่บ้านแล้ว
ฮะ
พอก็ตื่นมาแกก็ตกใจเห็นปู่กับย่าของผมคือนั่ง มองลุงผมด้วยความห่วงใยแล้วก็คนในหมู่บ้านก็ต่างมาล้อมอะไรเงี้ยครับผม
ฮะ ฮะ
ทีนี้ ลุงก็ถาม ย่ากับปู่ผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะพ่อแม่ทำไมผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะไรเงี้ย
อืม
ปู่กับย่าก็เล่าให้ฟังว่าลุงไปเที่ยวงาน มาแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านมา 4-5 วันแล้ว ปู่กับย่าก็ตามถามหากับเพื่อนของลุงเขาบอกว่าไม่เห็นลุงอะไรเงี้ยครับตอนไปก็ไปด้วยกันแต่พอไปถึงงานแล้วลุงผมก็หายอะไรเงี้ย
ฮะ ครับ
พากันตามหายังไงก็ไม่เจอครับผม
ฮะ
ส่วนด้วยความที่ว่าปู่ผมกับหลวงปู่อ่ะแก เหมือนแกรู้จักกันแกเหมือนคล้ายๆเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
แกก็เลยไปขอร้องให้หลวงปู่ช่วยอะไรเงี้ยฮะ
ฮะ
หลวงปู่ท่านก็เลยมาช่วย โดยที่ตัวหลวงปู่อ่ะแกก็นั่งทำพิธีอยู่ที่บ้านนะครับป๋า
ครับครับ
แต่เหมือนแกถอดจิตออกไปครับผม
ฮะ
พอหลังจากเหมือนคล้ายๆแก จิตแกมาเข้าร่างคืนแกก็บอกว่า ให้ชาวบ้านอ่ะพากันไปหา ตัวของปู่ของผมอยู่ที่ศาลของแม่ตะเคียนที่ศาลหลวงนั่นแหละครับ
ฮะฮะ
แล้วพอชาวบ้านไปถึงก็เจอจริงๆครับเจอลุงของผมอะนอนอยู่ตรงศาลเจ้าแม่ตะเคียนตรงนั้นนะครับผม
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ทีนี้ก็ปู่กับย่าผมก็เลยบอกกับลุงผมว่าให้ไปกราบ บอกคือเหมือนไปกราบขอบคุณหลวงปู่ว่า
ฮะ
ลุงผมก็เข้าไปกราบขอบคุณหลวงปู่ทีนี้หลวงปู่ท่านก็ พูดขึ้นมาว่า ยังรักเขายังคิดถึงเขาอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ลุงของผมก็พูดทั้งน้ำตาว่าใช่
คือพอลุง
ทีนี้หลวงปู่
ครั้งนี้คุณลุงฟื้นขึ้นมาจำความได้ใช่ไหมอา
จำได้ครับ จำได้หมดครับ
อาๆๆ
หลวงปู่ท่านก็บอกว่าต่อให้รักแค่ไหนก็ต้องตัดใจนะเพราะว่า โยมทั้งสองอ่ะอยู่คนละภพคนละชาติกัน
อืม
แต่หลวงปู่ท่านก็บอกว่าแต่ถ้าลุงอ่ะอยากจะช่วยพี่เกสรนะ คืออยากให้ลุงแกบวชครับผมเพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้พี่เกสรอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ฮะ
พอลุงจะได้ฟังนั้นแกก็ ไปปรึกษากับปู่กับย่าผมแล้วปู่กับย่าผมก็ด้วยความที่ตอนนั้นวัยของลุงแกก็
อืม
บวชได้แล้วก็แกก็เห็นดีเห็นงามด้วยครับผม
ฮะ
แกก็เลย ให้ลุงของผมบวชครับ ลุงของผมก็พอบวชก็ตั้งใจปฏิบัติครับ
ครับ
อุทิศบุญส่วนกุศลให้พี่เกสรลุงผมแกก็บวชได้หลายพรรษาอยู่ครับผม
ฮะ
ป่าออดครับ คือ ต้อง บอกท่านผู้ชมผู้ฟังก่อนถ้าใครที่เคยได้ฟังเรื่องของผมที่ผมเคยเล่ากับพี่เก่งนะเรื่อง เกือบไม่รอดเรื่องที่เกี่ยวกับตอนนั้นที่พี่โอเล่โดนของแล้วก็ มีลุงของผมมาช่วยถอนของให้พี่โอเล่ครับผม
ฮะฮะ
ลุงของผมที่เป็นจอมขมังเวทคนนั้นก็คือลุงชาญคนนี้ครับ
อ๋อ อ่าอ่า
หลังจากแกบวชได้หลายพรรษาแกก็ได้เรียนร่ำเรียนเรื่องทางนี้มาด้วยครับผม
ฮะ
ครับแกก็ได้ฝึกออกมาเรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับ
โอ้สนุกจังเลยอ่ะผมอินกับเรื่องนี้อ่ะผมชอบจังเลย มัน ไม่ใช่เรื่องผีที่น่ากลัวแต่ว่ามันคือเรื่องของวิญญาณเรื่องของความรักเรื่องของ ความเชื่อและศรัทธา
ครับ
มันสัดส่วนมันลงตัวไปหมดเลยแล้วต้องชมคุณวุฒิด้วยคุณวุฒิเล่าดีจังเลยอ่ะ ถามนิดนึงที่อยากรู้เพิ่มเติมหลวงปู่อะไรครับที่ไปช่วยไปขอบิณฑบาต ลุงชาญกลับมาจากพี่เกษร
วันนี้ผมก็ไม่สามารถเอ่ยนามของท่านได้นะครับผมท่านตอนนี้ท่านก็มรณภาพไปแล้วด้วย
ทราบอยู่ใช่ไหมฮะแต่ไม่อยากเอ่ยนาม
ครับผม
อยากปัด
เพราะว่าลุงแกก็ไม่อยากให้เอ่ยนามของท่านครับผม
เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมถามคุณก็บอกแบบนี้
ก็องค์นั้นแหละครับผมรูปเดียวกัน
รูปเดียวกันนะ
ใช่ครับ
องค์ที่ไปขอบิณฑบาตเด็กถูกไหม
ใช่ครับ
เรื่องที่แล้วนะที่เด็กหายไปในน้ำอ่ะนะอยู่ใต้น้ำอ่ะ
ใช่ครับเพื่อนผมนะครับใช่ครับ
โอ้ท่านเก่งมากนะ ผมเดาว่าต้องเป็นเกจิดังอ่ะพูดตรงๆ
เป็นเกจิดังครับผม ต้องไปดูว่า
ผมเดาเลยไหม
เรื่องที่แล้วที่ผมเล่าอ่ะที่ผมเล่าสาหลวงอ่ะมีคน บอกชื่อถูกอยู่
ผมเดาเลย
ครับ
หลวงปู่หมุน
ไม่ใช่ครับตา
ไม่ใช่นะ ผมว่าสายนี้แหละ
สายนั้นแหละครับ
ต้องเป็นสายเนี้ย สายหลวงปู่หมุนนี่แหละ โอเค ขอบคุณคุณวุฒิ ผมสนุกกับการฟังเรื่องนี้ของคุณวุฒิมากและเรื่องราวของพี่เกษรขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ